อู้ลมพี่น้อง จะขึ้นหรือจะลงดีคะเนี่ย เอา เอาสักสิบนาทีขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วก็เอาสักสิบนาทีค่ะ ตอนออกมาจากบ้าน ก็ว่ามันไม่ลม มืดไหมคะทุกคน มาดูความมืดค่ะ <laughs> เวลาผ่านไปเยอะเลยนะคะเนี่ย ดูท้องฟ้าค่ะ ดาว เวลาผ่านไปเยอะเลย <coughs> ตอนนี้ออกจากบ้านช้า ตีห้าเจ็ดนาทีแล้วค่ะทุกคน หนาวมากเลย อู้ หนาวมาก ดาวเต็มท้องฟ้าเลยค่ะ ดูค่ะ ว้าว ตอนนี้มันต้องได้ครึ่งทางแล้วนะคะ จะลงไลฟ์ดีคะเนี่ย จะได้ปั่นอย่างสะดวก จะได้ปั่นอย่างสะดวก ลงไลฟ์ดีไหมคะ <laughs> ชมอะไรดูข้างทางค่ะมืดตึ๊ดเลย ลมนะคะ ลมหนาวมากเลย ตอนนี้ ออกจากบ้านช้า อู้ลมค่ะพี่น้อง หนาวหนาว ลมทั้งวันเลยนะคะ บางวันก็มีฝน ลมหนาวมาแล้วค่ะ มืดมากเลย ขอบคุณหนึ่งไลค์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขึ้นแค่สิบนาที ก็พอค่ะ เพราะว่า ลมแรงเนาะ ว่าจะลงตั้งแต่ที่แรกแล้ว ขึ้นแล้วก็ ขอสิบนาทีค่ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปเฮ็ดงานนำกันพี่น้องเบิ่งข้างทาง ชีวิตดิฉัน วันนี้วันหวยออกหรือเปล่าคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆค่ะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ไม่รางวัลที่หนึ่งก็ได้ ขอให้ถูก ลมแรงมาก มืดมาก เงียบมาก ก็จะมีรถผ่านเป็นบางครั้ง ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจเลยค่ะ เห็นเงาแอดไหมคะ <laughs> ท้องฟ้าก็ ดาวเต็มท้องฟ้านะคะ แต่ลมแรงค่ะทุกคน วันนี้ก็แดดออกตอนบ่าย โอ้ได้เจ็ดนาทีแล้วค่ะทุกคน มืดมาก หนาวด้วย ขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อ้าวค่ะ ป้าอ้อยนี่ออกแล้ว ไม่ได้กั้นแล้ว ตีห้าสิบสามนาทีนะคะทุกคน เราต้องไปทำงานค่ะ Let's go to work อ่า เครือเครือเครือ ใครเนาะมองไม่เห็นน้องออน ตื่นแต่เช้าแท้ค่ะ สวัสดีนะคะ ตื่นแต่เช้าแท้หนาวหนาว อ้าวอ้าวอ้าว ไปทำงานด้วยกัน ไปทำงานด้วยกัน ลมแรงมากเลยน้องออน Guten Morgen <laughs> ใช่ไหมคะน้องออน Guten Morgen ภาษาเยอรมันนะคะ Guten Nacht Dankeschön น้องออน Thank you to everyone ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ โอ้ย เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้อง <laughs> โหดเหลือเกิน อยู่เมืองนอก ติดไฟแดงอีกแล้ว ติดไฟแดงอีกแล้วค่ะ คุณน่านสวัสดีค่ะ มาขอกอดแน่คุณน่าน หนาวคัก <laughs> หนาวคักค่ะ เดี๋ยวไปลงไฟแดงหน้าค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ไปไม่ถึงที่ทำงานนะคะ เป็นอย่างน้อนี่ ลังกระดาษอะไรก็ไม่รู้ อีกประมาณห้านาที สี่นาที ถึงไหม แล้วก็ลงแล้วค่ะทุกคน ไม่ไปถึงที่ทำงานวันนี้ พี่ไม้สวัสดีค่ะ <laughs> ลมแรงมากเลยค่ะพี่ไม้ พี่ไม้ขับรถไปทำงานสบายเลยค่ะฝนตกแดดออก น้องนี่ ปั่นจักรยานทั้งปีนะคะ ฝนตกแดดออกหิมะตกลมแรง คือต้องปั่นทั้งปีค่ะ ถ้ารถเสียก็ไปรถไฟกับรถเมล์นะคะ ถ้ารถไม่เสียก็ จักรยานคู่ใจค่ะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ด้วยค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะ ไฟแดงแล้วค่ะ เดี๋ยวเลี้ยวไฟแดงไปก็จะลงแล้วนะคะลมแรงมากตรงนี้ มันใกล้ทะเล มาที่มืดพี่ๆเพื่อนๆโอ้ย หลบข้างทางหน่อยหลบข้างทางหน่อย <sighs> มืดมาก เออ เพิ่งตื่นตีห้าสิบห้าที่นี่ตีห้าสิบเก้าแล้วค่ะ ใช่ไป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 ขอบคุณนะคะน้องคอนขอบคุณคุณน่านขอบคุณพี่ไมค์ค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆอยู่ข้างบนนะคะ Thank you to everyone for watching ไปแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ สวัสดีค่ะดูแลสุขภาพนะคะทุกคน ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ